โอเค
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย วันนี้นะเราก็มาอยู่เกม War Thunder นะครับผม ในวันนี้เราก็จะมาอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่า ARL 44 นะครับผม ก็คือเป็นรถถัง Tank Destroyer Battle 5.3 จากประเทศฝรั่งเศสนะครับผม ซึ่งไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยมันต่างจากรุ่นไอ้ ARL 40 หรือเปล่าใช่ไหมไอ้รุ่นเก่าที่ผมเคยเล่นนี่มันรุ่นอะไรนะ ขออนุญาตดูแป๊บนึงครับผม มันเป็น 44 เหมือนกันนะฮะ แต่เป็นเวอร์ชัน ACL-1 นะครับผม เป็นทางด้านของโซน Heavy Tank นะฮะ แต่นี่ว่าไอ้เจ้า ARL 44 เนี่ย มันจะเป็น Tank Destroyer นะครับผม เพราะฉะนั้นสไตล์การเล่นมันจะต่างกันนะฮะ คือความแตกต่างมันอยู่ไหนคือ อัตราการเจาะเกราะกับขนาดปืนเนี่ยของ ARL 44 เนี่ยมันจะดีกว่านะครับผม เพราะว่าไอ้เจ้า ARL 44 เนี่ย อัตราการเจาะเกราะมันอยู่ที่ 240 กว่านะที่ผมดูอ่ะ แต่เจ้า ARL 44 ACL-1 เนี่ยมันอัตราการเจาะเกราะมันอยู่ที่ประมาณ 128 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เพราะว่า battle rate มันอยู่ที่ประมาณ 3.7 นะครับผม แต่นี่ว่ารถถัง battle rate 3.7 เนี่ย มันยิงเจ้า ARL 44 ACL-1 เนี่ยมันยิงไม่ค่อยเข้านะครับผม <laughs> คือรถถังมันแข็งมากนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูซิว่าใน battle rate 5.3 เนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยมันได้รับการ buff ของเรื่องของเกราะเข้ามาเหมือนกันนะครับผมเกราะเนี่ยมันค่อนข้างจะหนาอยู่นะฮะเจ้า ARL 44 เวอร์ชัน Tank Destroyer เนี่ยก็หนาเหมือนกันนะครับผมแต่นี่ว่าเราต้องมาดูกันนะครับผมว่ามันจะหนาสู้กระสุนของชาวบ้านเขาได้หรือเปล่าอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลของเจ้า ARL 44 กันเลยดีกว่านะครับผมก็ปืนจะเป็นปืนใหญ่ขนาด 90 มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ความเร็วในการหมุนป้อมเนี่ยอยู่ที่ 15.3 องศาต่อวินาทีนะครับผมมุมกดอยู่ที่ -5 นะฮะจะแตกต่างจากของไอเวอร์ชัน Battle Rate 3.7 เนี่ยอยู่นะครับผมเพราะว่าไอของ Battle Rate 3.7 เนี่ยมันมุมกดมัน-10นะฮะแต่นี่ว่าของตัว ไอ Tank Destroyer เนี่ยมัน-5เองนะครับผมเพราะฉะนั้นมันต้องปรับตัวในการเล่นนิดนึงนะฮะแล้วก็มุมเงย 20 นะครับผมก็ถือว่ามุมเงยเนี่ยใช้ได้นะแต่มุมกดนี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ความเร็วในการ reload นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 13 วินาทีนะฮะโดยประมาณเนาะเพราะว่ามันโหลดประมาณ 12.9 ผมตีไป 13 เลยกันนะฮะจะได้แบบกลมๆแล้วก็ตัว body รถเนี่ยเกราะด้านหน้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ 120 มิลลิเมตรนะครับผมตัวเกราะของทางด้านของป้อมเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 110 มิลลิเมตรนะฮะก็ถือว่าหนาอยู่นะแต่นี้ว่าเราต้องไปดูกันในเกมไงว่าไอ้120 110เนี่ยมันจะกันกระสุนได้หรือเปล่าไง <laughs> ปัญหานี่แหละครับผม ก็อัตราการเจาะเกราะนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะฮะระยะ 10 เมตรเนี่ยเจาะอยู่ที่ 248 นะฮะคือไอ้เจ้านี่เนี่ยอัตราการเจาะเกราะมันสูงมากเลยนะฮะแล้วก็พลทหารเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 50 ตันนะฮะกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 531 HP นะครับผมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมหรือเปล่า <laughs> ต้องมาดูกันแหละว่าพอเวลาไปลงสนามจริงเนี่ยมันจะเร็วได้แค่ไหนนะฮะแล้วก็ผมยังไม่ได้ปรับแต่งเพิ่มนะครับผมเพราะว่าผมเองเนี่ยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะฮะยังไม่ได้วิจัยเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันนะผมว่าเจ้า ARL 44 เนี่ยสเปคมันจะดีแค่ไหนนะฮะอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมไป let's go let's go let's go เอาละครับผมมาไปดูกันเลย ดูซิว่าเราจะโดนลูกกระสุนจากอะไรบ้าง <laughs> ในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวไปดูซิว่าไอ้ความแข็งของเจ้านี่มันเป็นยังไงนะครับผมปืนมันยิงเข้าไหมเนี่ยปัญหา <laughs> เฮ้ยเห็นมันขึ้นจ่อ200กว่าแต่พอยิงจริงอาจยิงไม่เข้าก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันครับ ข้างหน้ามีไหม ไกลๆมีปะ ผมเห็นแล้ว ใช่วะใช่ ยิงไหมครับเรียบร้อยแตกครับผม แตกไปหนึ่งนะฮะแหมสุดยอดครับผมปืนแรงดีจริงๆ <laughs> ไอ้รถถังของเราเนี่ย ไอ้มันมุมกดค่อนข้างจะแย่นะเพราะฉะนั้นแล้วก็เวลาหันป้อมเนี่ยมันเชิงดูหันช้าๆหน่อยอะแต่เรื่องความแข็งเนี่ยด้านหน้ามันโอเคนะแต่ด้านข้างนี่มันไม่ไหวครับ เพื่อนดันเราก็ดันนะฮะตามไป support ครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยก็แทงได้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้น ก็ safe safe หน่อยแล้วกันเอาจริงนะไอเกมนี้มันแทงได้ด้วยเหรอวะ <laughs> เกมนี้มันแทงได้ด้วยเหรอ <laughs> ด้านข้างมีไหมเอ่ยข้างขวา ตั้งปืนรอก่อนครับ ดักนะไม่รู้ว่าฝั่งนู้นน่าจะดักอยู่แหละ ผมคิดว่าน่าจะดักครับ KV2 ว่าไงเพื่อน มีคนล้มต้นไม้ฮะ ดักแถวนี้แหละ ผมว่ามันต้องมีคนผ่านเชื่อผม เป็นไง เรียบร้อยยิงไม่ทันเพื่อนโอ้โห sorry เพื่อนจะช่วยไม่ทัน เดี๋ยวผมต้องรอ support KV2 อ่ะผมเองก็อยากไปช่วยเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าฝั่งนี้จะมาหรือเปล่าครับต้องดูก่อน เดี๋ยวผมกลับไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน KV2 น่าจะดูให้ครับ เอา KV2 แตก แย่แล้วครับ
แกไม่รอดแน่
ผมเห็นแล้ว
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อยครับผมแตกนะฮะ แหมยิงเพื่อนเราเหรอเพื่อน เฮ้ยด้านหน้าครับ ยิงไปก่อนครับนี่ไง ไอ้จิ๋ว มาอีกมาอีก ไม่เข้าครับ ยังไงเพื่อน รถถังเราแข็งนะ
Nope.
ยิงอัดไปครับ เรียบร้อย <laughs> เพื่อนเจ็บมากบ่ เจ็บมากบ่ อ่ะเดี๋ยวเราซัดไปอีกนัดนึงครับรอโหลดแป๊บนึงโอ้โหโหลดนานมาก ยิงอัดไปครับเรียบร้อยผมแตกนะฮะ ยังไงเพื่อน
Huh?
ยิงไปครับยิงอัดไป ยังไงยังไง นี่บล็อกกระสุนครับ เฮ้ยพลังหน้าแข็งครับผมพลังหน้าเด้งนะฮะยังไงเพื่อน โอ้เสียดายว่าเฮ้ยอุ้ม <laughs> เรียบร้อยผมฝั่งนู้นก็โดนระเบิดทิ้งใส่นะฮะฝั่งนู้นอยากมาช่วยอยากมาเหมือนกันแต่ติดเราอยู่นะฮะรถถังเราแข็งครับผมหน้าแข็งนะฮะ <laughs> ผมได้อยากชอบ นั่นไง ยิงอัดไป เรียบร้อยผม ยังไงเพื่อน ยิงสนุกมากไหมเพื่อน เรียบร้อยผมได้ assist มาแหมบังอาจยิงแท็กเรานะฮะ <laughs> มันยิงไม่เข้าไงรถถังมันแข็งโป๊กอะ <laughs> อ่ะรอก่อนครับ เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ผมว่าเอ้ยเพื่อนเหรอไม่ใช่ดีกว่า <laughs> โอ้นี่เป็นไงล่ะ โอ้โหยิงไปเยอะเหมือนกัน เบียนตานี่กระจายเลยครับผม <laughs> ถ้าเราไปตอนนี้เราจะโดนดักยิงไหมอ่ะเพราะว่า ไอเราเริ่มเกมมาช้ากว่าเพื่อนนะครับผมคือมันมีคนกดออกไงแล้วผมก็เข้ามาแทน ทีเนี้ยผมไปตอนนี้เนี่ยผมจะโดนดักยิงหรือเปล่าผมเองก็ไม่กล้าไปเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูก่อนครับ เห็น ฝั่งนู้นครับ เฮ้ย ไทเกอร์อยู่หลังนู้น เห็นแล้วเห็นแล้ว รอครับ ยิงไปครับ ปืนแตก อ่ะรอครับ ด้านบนสู้อยู่นั่นน่ะได้ assist มาครับผม แหมไทเกอร์ปืนแตก <laughs> ยังไงดียังไงดี เรียบร้อยผมเพื่อเราสอยไปแล้วนะฮะ โอเคมา support ดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะฮะแล้วก็ เข้าจุด B ดีกว่าครับ spot ครับ spot มีไหมเอ่ยฮัลโหล ฮัลโหล it's me ARL 44เอง ขอยิงหน่อยเอ้ยเดี๋ยวนะใช่ป่าวะ เฮ้ยนั่นรถถังนี่ว่ะเดี๋ยว ขอดูอีกทีนึง หันปืน โอ้ไม่ทันโอ้น่าเสียดายอ่ะ เฮ้ยยิงไป โดนอยู่ <laughs> ก็น่าตายเฉยเลย เสียใจเพื่อนรถถังแล้วแข็ง <laughs> แม่ง มาโดนหัวกันอุ้ยเพื่อนเราโดนเต็มเต็มเฮ้ยเมื่อกี้ผมยิงโดนหัว gunner ตายเฉยเลยเว้ย <laughs> ผมก็คิดว่าจะโดนนั่นน่ะโอ้โห เพื่อนเราโดนระเบิด 1,000 กิโลระเบิดใส่เนี่ย ตายนะครับจะเป็นภาระของลูกหลาน
โอเค
เอ้ยโอ้โห โดนเหมือนกันไม่ต่างกันเลย ตอนนี้ได้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับผม ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะในรอบนี้รถถังของเพื่อนเรานี้ก็ น่าจะดูพอสู้ได้หรือมั้งมีจัมโบ้มาด้วยใช่ไหม เออ เฮ้ย ลืมดูทางวันนี้ผมช้ากว่านี่เนี่ย M6A1 อยู่เนี่ย <laughs> ไม่ปรับแต่งเครื่องยนต์มาไงปัญหา เพื่อนเราเข้าสู่แนวปะทะแล้วครับผม ตามเพื่อนไปนะฮะ ตามหลัง heavy tank ไป โอ้ยเยอะเยอะเยอะ ตอนนี้ไปช่วยนะฮะไม่งั้นเพื่อนเราจะแย่เอา ตามหลังเพื่อนไปครับ เตรียมเข้าสู่แนวรบ ทุกคนประจำตำแหน่งแนวรบ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เดี๋ยวนะ EBR 1951ใจเย็นรอแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนครับ โอ้ยเพื่อนเราทิ้งระเบิดใส่ได้นะ เดี๋ยวนะน่าศพปะวะ มองไม่ออก รอแป๊บนึงนะคือซากกระถางมันเยอะมองไม่ออกครับ อ่ะ ฝั่งนี้ไม่มีครับ ด้านหน้าครับ โดนอยู่ ยิงอัดไปครับ ปืนแตกครับไม่ปืนแตกไกลปืนแตก ไปลุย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 ไก่ปืนแตกครับฝั่งนู้น อ๋อนางซ่อมไก่ปืนก่อนนะเพื่อน อันนี้แหละ ได้ assist มาครับหนีโอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้ย smoke มองไม่เห็นนี่ผมเปิดภาพแบบ 2K ภาพมันก็เลยแบบดูสวยสดงดงามนะฮะแล้วเอฟเฟกต์ควันเนี่ยผมมองไม่เห็นเลย <laughs> ควันแม่งหนาจัด
Hello.
เฮ้ย ยิงอัดไปครับ เรียบร้อยนะฮะช่วยเพื่อนได้อยู่ โอ้เก็บแล้ว อีนะผมช่วยเพื่อนได้แล้วโอ้โหยิงอัดไปก่อนปืนเสียคนยิงตายไม่งั้นนี่เพื่อนเราโดนเข้าหลังแล้วนะเอาละมุ่งสู่ฐานศัตรูนะฮะ ศัตรูเขาก็บุกฐานเรานะ ดูซิข้างหน้ามีไหม มีครับมี เดี๋ยว
Nope.
โดนครับ เงย ขึ้นอีกนิดนึง วันนี้ครับ ยิงไป
Nope.
ไม่เข้าเว้ยเฮ้ย ไอ้เจ้านี่มันแข็งอะ ยิงอัดไปครับ ปืนแตกครับผม ปืนแตกนะฮะ นั่นคนปะวะได้ assist มาครับผม ยิงอัดแป๊บเรียบร้อยผมแตกนะฮะหนึ่งคัน ยังไงหมดยังเอ่ยอ่ะเดี๋ยวลองโดนยิงดูเดี๋ยวก็รู้ครับว่าหมดหรือยัง ไปมีมาอีกไหม อัดไป
Nope.
Oh shit.
มา โอ้ย โอ้ยิงไม่เข้าเฉยเลยอะไรดี โอ้โดนปืน122ใช่ไหมไอโซ122โอ้โหนี่ไง เรียบร้อยผมทั้งคัน เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแหมเป็นไงบ้างครับผมกับ ARL 44 นะฮะคือมันเป็นรถถังที่ค่อนข้างจะโหดมากนะผมว่ามันโหดนะครับผมในเวทเลท 5.3 เนี่ย มันโหดมากแล้วมันเป็นรถถังที่ปืนอัตราการเจาะเกราะสูงด้วยแล้วความแข็งมันก็แข็งไหมมันก็แข็งในระดับหนึ่งเลยนะครับผมสามารถแทงได้นิดหน่อยแต่อย่าไปแทงเยอะเดี๋ยวแตก <laughs> ปืนมันเจาะสูงแต่นี้ว่ามันเป็นกระสุนลูก AP นะครับผมมันไม่ใช่กระสุนเจาะเกราะหัวระเบิดนะฮะถ้าเป็นเจาะเกราะหัวระเบิดเนี่ยมันจะดีมากเลยนะครับผมแต่นี้ว่ามันเป็นกระสุน AP ปกตินะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมันก็ยิงเข้าอยู่แหละ ขอให้มันยิงเข้าก็พอใจแล้วนะครับผมสำหรับผมเนี่ย <laughs> อ่ะวันนี้ก็ไว้นี้กันนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผมไปพบกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ